สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมพามาเจอกับ Wildtrak ตัวที่โคตรจะคุ้มค่าที่สุด ที่คุณควรซื้อไปใช้อะผมบอกเลย ถ้าไม่อยากกระโดดไป4คูณ4ไม่ได้อยากไฟได้ไฟ matrix เสียตังอะไรเยอะแยะขนาดนั้น แต่ระบบใกล้เคียงกัน ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยฮะตัวนี้เป็น4คูณ2 Bi-Turbo 1,159,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีสีพิเศษก็แค่เพิ่มไปอีก 10,000 ถึง 12,000 บาทแล้วแต่สีนะครับ และอันนี้ผมจะพามาดูอันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นไฟ daytime running light นะฮะ แบบนี้เลย และข้างในเป็นโคมไฟ LED นะครับผม อันดับต่อมาก็มีกล้องรอบคันเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ4คูณ4 bi turbo เช่นเดียวกัน แรงม้าเท่ากัน 210 แรงม้านะฮะ และตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกัน เวลาเลี้ยวเลี้ยวตามไฟตัดหมอกจะดับข้างหนึ่งเลี้ยวข้างหนึ่งแล้วแต่เราหักพวงมาลัยเลี้ยวไปนะครับผม และต่อมานะฮะ อันนี้มีตะขอลากจูงด้านล่างติดกับคัสซีรถนี่ เอาไว้ใช้ลากใช้ออฟโรดและเซ็นเซอร์เหมือนกันเลยครับ นี่นี่มีเซ็นเซอร์หน้ามาเหมือนกัน และมีกล่องที่ทำให้ใช้ Adaptive Cruise Control ได้ ก็คือทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง และออกตัวก็คือ Stop and Go นั่นเองนะครับ และสามารถกะระยะได้ 4 ช่วงรถ เลือกได้เลยจะเอา1ช่วง 2 3 4 แล้วแต่เราเลยนะครับ กล่องตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสมองกลอัจฉริยะในการคำนวณการขับขี่ให้กับคุณครับผม และด้านนี้มาดูกันเลยนะฮะ นี่ครับ ยางตัวนี้มาด้วยสเปค 255/65 R18 นะฮะ มาด้วยขอบ 18 แน่น ๆ เท่ ๆ แบบนี้ เต็ม ๆ อย่างนี้มาเลยนะฮะ ตัวคิ้วล้อก็มีมาจากโรงงานให้ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติม สวยงามหล่อเท่ดังเช่น Bi Sport อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเป็น Bi-Turbo เครื่อง Bi-Turbo นะครับผมเทอร์โบคู่ 210 แรงม้านะฮะ และนี่กล้องด้านข้าง ก็คือสังเกตให้รู้ว่าคันนี้มีกล้องรอบคันนะฮะ และนี่มีนี่ Blind Spot อยู่ในนี้อยู่ในกระจกนะครับผม ด้านในเห็นไหมผมให้ดูด้านในวันนี้ผมจะไม่พาดูรีวิวด้านในเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมพาดูหลายคลิปแล้วก็ย้อนดูกันได้นะครับผม แต่ผมจะพามาดูคร่าวๆก็คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับผม นี่ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลย และตัวนี้เดินด้ายส้ม นี่สัญลักษณ์เด่นๆของ Wildtrak ก็คือต้องเดินด้ายส้มนะฮะ นี่ที่เบาะตรงนี้ก็มีคำว่า Wildtrak เห็นไหมแต่ตัวนี้จะไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ เหมือนใน Everest นะครับ ตัว4คูณ4ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้จะไม่มีถอยจอดเข้าซองนะฮะ แต่ถามว่าความจำเป็นในการใช้งานบางทีเราก็ไม่ได้คุ้นชินนะครับ ถ้าเราอยากได้ก็ขยับไปเป็น4คูณ4แต่ถ้าตัวนี้ความคุ้มค่าผมว่าคุ้มในการใช้งานในเมือง ก็ใช้ได้นะครับผม พวงมาลัยนี่ขยับขึ้นลงหน้าหลังได้หมดเลย จอกลางจอหน้านะครับ ก็เหมือนตัว 4x4 ทุกอย่างนะครับผม แต่ลักษณะเด่นของ Wildtrak นี่ก็คือเดินด้ายส้มนะ นี่ฝาถังน้ำมันกดเปิดตรงนี้ปุ๊บดีเซลเรียบร้อยเด็กปั๊มรู้เรื่องนะฮะ คิ้วล้อรวมถึงบันไดหลังที่ผมเคยทำไว้ นี่ขึ้นแบบนี้ นี่ เนี่ยดีอันนี้ผมชอบเนี่ยดีนะผมบอกเลย แต่ไฟหลังอีกอย่างหนึ่งเป็น LED ประมาณนี้นะครับที่เหลือเป็นไฟโคมนะครับไม่เหมือนตัว 4x4 ที่ผมเคยทำเอาไว้นะฮะ และมาดูด้านหลังที่ผมเคย ถ่ายรีวิวบอกทุกคนเอาไว้ทุกคนนี่ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับและนี่อีกอย่างหนึ่งปุ๊บ ที่ทุกคนยังไม่รู้เวลาไปแคมปิ้งไปนั่งเล่นโทรศัพท์ผมควักขึ้นมาให้ดูเลยก็ได้นี่โทรศัพท์ชาร์จแบตเปิดไปปุ๊บเสียบไปเราก็ยังสามารถที่จะนั่งเล่นได้หรือว่านั่งแบบดูดาวอะไรหลักเพื่อนแบบว่าสมมติมีแม่น้ำหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะ เอารถไปเสียบจอดแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ข้างหลังรถได้แคมปิ้งอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ นี่แล้วผมพามาดูไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับตัวแม็ก liner ตัวนี้ มีช่องๆมาทำไมเนี่ยฮะ มีมาทำไมนะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เหมือนต่างประเทศนะฮะเขาจะมีท่อนไม้ท่อนหนึ่งเหมือนหรือว่าพวกอุปกรณ์คานที่เอาไว้วางนะครับที่เอาไว้ใช้งานช่างงานบรรทุกหรือว่าแบบ วางซ้อนเพื่อที่จะวางของต่างๆนะครับ ก็เอาร่องไม้เนี่ยเสียบกันพอดีเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วใช้วางของได้นะครับอันนี้มีประโยชน์นะครับทำมาให้ดีมากอันนี้ผมบอกเลยนะ แล้วต่อไปนะครับผมมาดูฝาท้ายผ่อนแรงนี่ ผ่อนแรงยังไง นี่2 นิ้วก็เอาขึ้นได้ กล้องด้านหลังก็มีนะครับ นี่ก็คือสื่อให้เห็นกล้องรอบคัน นะฮะ เซ็นเซอร์หลังแบบนี้ก็ยังมีมาให้นะครับไฟส่องทะเบียนอยู่ในกันชนนะ ตัวนี้นะครับมันพิเศษทำไมยังไงทำไมผมถึงต้องมารีวิวซ้ำนะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำ สีเทาดำคือสีที่หายากนะครับแล้วคนจองกันเยอะมากสีนี้คือแบบ Limited Edition อีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับผม นี่เห็นไหม นี่ ความสวยงามของเทาดำก็จะเป็นเหมือน glitter เล็กๆนี้เห็นไหมกิมมิคของมันก็จะสวยงามนะครับดูจากสีมันได้นะฮะมันจะมี glitter เล็กๆเหมือนลูกเล่นเขานะครับประมาณนี้นะฮะ นี่ผมก็มาสรุปกันเลยนะครับว่าราคาตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าใช้ไหมแล้วทุกคนชอบหรือเปล่าในการรีวิวแบบนี้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,159,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ชื่อว่า 4x2 Bi-Turbo Wildtrak นะฮะถ้าสนใจติดต่อผมเซลบาร์อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เบอร์ติดต่อ 098-931-6267 นะฮะและฝากช่อง TikTok ผมด้วยนะครับ Bas fam car ยังไงไป search ดูกันด้วยนะครับผมและยังไงก็ฝากกดติดตามรบกวนกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bas fam car ด้วยครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ